สวัสดีครับ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบแปด เพิ่มป่า เติมชีวิต คืนสัตว์ป่าสู่ธรรมชาติ ซึ่งเป็นผลงานจากการทำงานด้วยความมุมานะของบุคลากรกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความทุ่มเท อดทน เสียสละทั้งแรงกาย แรงใจ และจิตวิญญาณ เพื่อรักษาทรัพยากรธรรมชาติของประเทศไทยให้ยั่งยืนตราบนานเท่านาน จากอดีตจนถึงทุกวันนี้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช มีการพัฒนาทั้งบุคลากรและเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อสนับสนุนประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง เพื่อมุ่งไปสู่การเพิ่มพื้นที่ป่าอนุรักษ์ให้ได้ถึงร้อยละยี่สิบห้า ของพื้นที่ประเทศไทยภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผมได้มอบนโยบายในการขับเคลื่อนงานต่างๆ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ยกตัวอย่างเช่นการแก้ไขปัญหาชุมชนจำนวน สี่พัน ชุมชน และการสำรวจฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการชุมชนอย่างมีส่วนร่วม ที่ทำได้เสร็จตามเงื่อนไข สองร้อยสี่สิบ วันตามบทเฉพาะกาล ในพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า และพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ ฉบับปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวมถึงการสำรวจฐานทรัพยากรที่เกิดใหม่ ทั้งทางบกและทางทะเล เพื่อจัดทำกติกาการใช้ประโยชน์จากชุมชน โดยเป็นความร่วมมือระหว่างภาคประชาชน ร่วมกับภาครัฐ ในการที่จะดูแลรักษาผืนป่า ซึ่งจะทำให้ชุมชนนั้นสามารถใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างสมดุลและยั่งยืน ทั้งนี้ยังได้มีการนำเทคโนโลยีต่างๆมาใช้ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการทำงาน ยกตัวอย่างเช่นภาพถ่ายดาวเทียม ระบบติดตามผ่านดาวเทียม เพื่อป้องกันการบุกรุก ทำลายทรัพยากรป่าไม้ และสนับสนุนฐานข้อมูลจัดทำ Big Data ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในช่วงฤดูแล้งที่ผ่านมา พวกเราได้ช่วยกันแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน และได้พัฒนาการทำงานสำคัญสำคัญหลายประการ โดยเฉพาะกระบวนการถอดบทเรียน การทำงานร่วมกับประชาชนและหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนอย่างบูรณาการ ซึ่งเป็นผลให้เกิดมาตรการความร่วมมือกับเครือข่ายต่างๆ ที่ได้ทำงานร่วมกัน รวมถึงการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการติดตามไฟป่าในปีถัดไป พวกเราทุกคนได้ให้ความสำคัญกับการตรวจตราดูแลทรัพยากร โดยการทำงานเชิงคุณภาพที่ได้ขยายผลไปทั่วประเทศ และกวดขันในเรื่องสวัสดิภาพ สวัสดิการของพนักงานเจ้าหน้าที่ทุกๆคน เพื่อให้เกิดขวัญและกำลังใจในการทำงาน ในด้านการปรับปรุงการบริการนักท่องเที่ยวในพื้นที่อุทยานแห่งชาตินั้น เราได้นำแนวคิดเชิงอารยสถาปัตย์มาใช้เป็นครั้งแรก เพื่อให้ผู้พิการ ผู้สูงอายุทุกๆคนสามารถท่องเที่ยวได้เช่นเดียวกันกับคนทั่วไป กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะครับในการลดปริมาณขยะในอุทยานแห่งชาติ โดยการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ ห้ามนำภาชนะโฟม และขยะพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง เข้าในเขตอุทยานแห่งชาติทุกแห่ง รวมถึงการให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว ที่ได้ทำการประชาสัมพันธ์ความรู้เกี่ยวกับพื้นที่ การใช้พื้นที่เพื่อการท่องเที่ยวอย่างปลอดภัย รวมถึงการฝึกอบรมการทำ ซี พี อาร์ และการใช้เครื่อง เอ อี ดี อย่างสม่ำเสมอ เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวทุกๆท่าน ปีนี้ยังเป็นปีแรกที่อุทยานแห่งชาติทั่วประเทศจะได้มีการปิดตัวลงเพื่อพักฟื้นสภาพทรัพยากรธรรมชาติและพื้นที่สัตว์ป่า ส่งผลให้สัตว์ป่าทุกๆชีวิตสามารถอยู่ในบ้านของตนเองได้อย่างมีความสุข หนึ่งในประเด็นที่สำคัญในการทำงานของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช คือการรักษาความหลากหลายทางชีวภาพ และยกระดับมาตรฐานความสำคัญของพื้นที่อนุรักษ์ของประเทศไทย โดยมีการแก้ไขปัญหาสัตว์ป่ารบกวนประชาชน การแก้ไขการลักลอบค้าสัตว์ป่า การค้นพบพืชพันธุ์ชนิดใหม่ และการประกาศพื้นที่สงวนชีวมณฑลและที่มรดกอาเซียนเพิ่มเติมต่อไป ในวันสำคัญนี้ผมและพี่น้องประชาชนคนไทยกว่า หกสิบ ล้านคน ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านในการทำงาน ขอให้ทุกท่านมีความอดทน มีวินัย และมีความซื่อสัตย์ในการปฏิบัติหน้าที่ และที่สำคัญที่สุด เราทุกคนต้องขอขอบคุณในความเสียสละ ความสุขส่วนตน เพื่อที่จะรักษาทรัพยากรธรรมชาติที่เป็นสมบัติของแผ่นดิน ไว้ให้ลูกหลานของพวกเราในอนาคต ตลอดไปนานเท่านาน ขอบคุณครับ